มันกดไม่ได้ Good morning ค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซพาดี้แบบหน้าสดนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป Get Ready with me เพราะว่าไอเนี้ยจะแต่งหน้าเป็นตัวการ์ตูนไปดูหนังค่ะทุกคน ชื่อหนังว่า Alita Battle Angel ซึ่งเขาอะเป็นเหมือนหุ่นยนต์ แล้วเขาก็มีการแต่งหน้าสวย ซึ่งไอจะแต่งหน้าตามเขาเพื่อที่จะไปดูหนังรอบ premiere เนี่ยพูดเลยว่าจริงจังมาก เพราะว่าไอซื้อชุดมาด้วยค่ะทุกคนไม่ใช่ชุดนี้ อันนี้เป็นชุดเพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอย
ตัวน้อยๆหน้าตาเขาค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ชุดนี้ประเด็นก็คือวันวันหนึ่งของไอเนี่ยมันไม่เคยจะราบรื่นค่ะทุกคนวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ปกติตื่นเช้ามาแต่งหน้าไปดูหนังแต่คือมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าไออะเผลอ format การ์ด แล้วประเด็นก็คือว่าสิ่งที่อยู่ในการ์ดอะไม่ได้เป็นคลิปที่แบบว่านั่งแต่งหน้าหรือว่ารีวิวของแต่เป็นคลิปที่ไปงานอีเวนต์มาแล้วก็คือเจอใหม่ดาวิกาแล้วก็คือไปงานอีเวนต์ถ่ายเก็บนู่นเก็บนี่เก็บ ลืม format เนี่ยตอนนี้ให้น้องช่วยกู้อยู่เดี๋ยวเราขึ้นไปดูสถานการณ์นะคะว่าเป็นยังไงเพราะเนี่ยไม่มีปัญญาที่จะกู้เองต้องให้น้องช่วยเหลือ คือตอนนี้มีความหวังใจว่าเปิดเข้าไปน้องพีจะบอกว่าได้แล้วพี่ไอซ์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเรื่องจริงเป็นยังไง
น้องเขากำลังกู้อยู่ แต่ว่าไม่เคยใช้เหมือนกันอ่ะใช่
คือแลดูเหมือนจะได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือน้องเขาก็รันไปเรื่อยๆมาหมดเลยไฟล์ JPEG อะไรเนี่ย
เพราะว่ามาตั้งแต่เดือนไหน
แต่ไม่รู้ว่าตั้งแต่ตอนไหนงงมาก
คือเรื่องอะประเด็นคือถ้าเกิดว่าทั้งหมดที่กู้ได้อะเป็นคลิปที่ตัดเสร็จไปแล้วก็คือจ่อยเวอร์หุยตื่นเต้นนะตื่นเต้นทุกคนคะแล้ววันนี้นะคะเรามีสมาชิกใหม่ค่ะนี่คือน้องไนท์ค่ะ เห็นหน้าตาสวยๆอย่างนี้ทำบัญชีนะคะ แต่การ
ตื่นเต้นอะ
พี่ว่าได้
หนูก็รู้สึกว่ามันได้
หนูก็ว่ามันได้
เพื่อใหม่ดาวิกา นี่ค่ะทุกคนหุยหน้าตาดูแบบจะเป็นไปได้มากๆซึ่งถ้าเกิดว่ากู้ได้ก็แปลว่าเราสามารถ format การ์ดได้เรื่อยๆค่ะ
อย่าท
ก็คือขอเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วไอเป็นคนที่แบบมีความจิตตกเรื่องการ format การ์ดมากเพราะว่าเหมือนพอมันถ่ายคลิปเยอะทุกคนแล้วถ้าเกิดว่าเราคลิปมันหายไปอะบางจังหวะบาง moment มันไม่สามารถที่จะแบบสรรสร้างขึ้นมาใหม่ได้ก็เลยแบบมีปัญหาเรื่องการ format การ์ดมากปกติจะเป็นคนกลัวการ format การ์ดมากแต่ว่าเมื่อเช้าเนี้ยคือแบบเหมือนมันเพราะอะไรอะเพราะอะไรก็ไม่รู้อะไรเข้าสิงคือกด format เร็วมากแล้วแบบทันทีที่กดอะก็คือคิดได้เลยอะว่าแบบมันจะกดอะ มันกดไม่ได้เดี๋ยวเราจะรอตัวนี้ได้ก่อนแล้วเราค่อยลงไปแต่งหน้า เอาละค่ะทุกคนระหว่างที่เรากำลังรอไฟล์ที่กำลังกู้นะคะเราจะทำกิจกรรมที่คิวๆก็คือว่าไออยากจะมาเขียนแล้วก็เซ็นลายเซ็นลงในกระดาษ A4 นะคะเพื่อที่จะเอาไปสแกนแล้วก็ไปแปะบนรูปแล้วก็เอารูปอะไปล้างเพื่อที่ว่าเผื่อใครอะที่แบบว่าเราส่งของ giveaway ให้หรือคนที่สั่ง Happy Sunday แล้วอยากได้รูปเราหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเราจะมีรูปส่งไปให้เขาด้วยนะคะเราก็จะมาเขียนความในใจไปในนี้ อุ๊ยทุกคนคะก็คือว่าไอ้อะเป็นคนที่มี2ลายมือเป็นลายมือที่มีหัวแล้วก็ลายมือที่ไม่มีหัวซึ่งเลือกยากแล้วเอาไหนดีอะ โหวตค่ะ
มีหัว
อุ้ยจริงเหรอพี่ชอบแบบไม่มีหัวมากเลยอะพี่รู้สึกว่าพอมันไม่มีหัวมันดูแบบเรียงอะ
ไม่มันมีหัวมันมีเรื่องราว
หรองั้นพี่ลองเขียนมีหัวใหม่อุ้ยเนี่ยจริงๆพี่รีบไปนะพี่กลัวแต่งหน้าไปไม่ทันมากแต่ว่าครั้งสุดท้ายแล้วนะ <laughs> มาสู่สิ่งที่เราตั้งใจทำสักทีนะคะก็คือการ Get Ready With Me แต่งหน้านะคะซึ่งคำถามก็คือเราควรจะต้องที่จะใส่ชุดก่อนแล้วค่อยแต่งหน้าใช่เราควรต้องใส่ชุดให้เสร็จใส่วิกให้เสร็จค่อยเริ่มแต่งหน้ามาค่ะและนี่คือ outfit ของเราทุกคนโอ้ ดูความดิสโก้แพนเอยอะไรเอยเสื้อผ้าสแปนเด็กเอยอะไรเอยเฮ้ยคือจริงจังมากเวอร์พูดเลยนะจุดๆนี้แต่นี่คือยังจริงจังไม่พอนะคะเราอะจะใส่วิกด้วยเพราะว่า alita เขาผมสั้นเราก็เลยแบบเฮ้ยจะทำทั้งทีเอาทำให้เหมือนเดี๋ยวมันใส่วิกกันค่ะ โอเค น่ากลัวเรามาใส่วิกกันดีกว่าค่ะ ก็นี่นะคะเป็นวิกผมสั้น มีดัดลอนตรงปลายนิดนึง เพราะว่า alita เขาเป็นนักรบเนาะ ก็จะมีความว่าผมอะไม่ได้หนีบตรงมา ก็จะเป็นผมที่มีความยุ่งๆหน่อย ทุกคนคะรู้สึกว่ามันแบบไม่รู้เป็นเพราะไอไม่ได้แต่งหน้าหรือเป็นเพราะอะไรก็ตามแต่เนาะ แต่คือเมื่อวานเนี่ยจริงๆอะคือไออัพรูปลงโซเชียลมีเดียแล้วคือทุกคนก็บอกว่าอย่าใส่เหอะวายละอะไรเงี้ย มันก็ไม่โอเคอะน้องมอสเตอร์บอกว่าเหมือนศาสตราจารย์สเนปเหมือนศาสตราจารย์สเนป
เหมือนศาสตราจารย์สเนป
ซึ่งจริงๆก็คิดว่าเราผมยาวตรงไปดีไหมคือขอให้ทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยช่างมันแต่งหน้าก่อนอ่ะเดี๋ยวลองแต่งหน้าเดี๋ยวลองใส่อีกทีละกัน ถ้าเกิดว่ามันได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ไหวแม้ความตั้งใจจะเป็นอย่างนั้นแต่ก็ไม่ได้จริงๆอะทุกคน เริ่มแต่งหน้าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาลงสกินแคร์แบบว่าเบาๆก่อน ซึ่งไอชอบใช้เป็นอันนี้ แล้วก็ต่อด้วยกันแดดนะคะของ Happy Sunday ค่ะ Daily UV Protection Daily Protection UV Cream ตั้งเองลืมเอง โอ้ย นี่นะคะ ชอบใช้แบบนี้ แล้วก็ ปะไปเลยจ้า พูดเลยนะคะว่าระดับความจริงจังของวันนี้เนี่ย ถึงขั้นว่าซื้อเสื้อมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็ซื้อวิกมาแต่ว่าวิกอะขอพักไว้ก่อน คือวันนี้ตั้งใจอยากแต่งให้เหมือนมากจริงๆ แต่แบบเอาวิกไม่อยู่จริงๆ โอ๊ยalita ค่ะไม่ใช่เรื่องจริง คือเขาเป็นการ์ตูน คือเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เรียกว่าการ์ตูนปะการ์ตูนมันแลดูเหมือนคนวาดๆอะแต่ว่าอันนี้มันคือเหมือนเป็นแบบ3มิติหรอ 3D หรอ 4D หรอหรือ 6D หรอ คือเขาเรียกว่าอะไรแอนิเมชันหรอ คืออะไรที่มันดูเป็นแบบดูเหมือนคนจริงๆเลยอะคือดูตัวอย่างหนังแล้วแบบเฮ้ยมีจังหวะบางจังหวะที่เหมือนคนจริงๆเลย แต่ไม่ใช่คนจริงๆ เพราะสวยเกินคนจริงๆมาก เพราะฉะนั้นอะด้วยความว่าสวยเกินคนจริงอะผิวก็คือจะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะแต่งหน้าแบบ อย่างนี้เลยนะคะ ก็ใช้รองพื้นเลยค่ะ คือปกติทางเราก็ cushion ตลอดเวไง วันที่ใช้รองพื้นก็คือเป็นวันที่แบบ โอ้โหจัดเต็มมากเวอร์นะคะ ก็ลงไปเลยแน่นๆ ใช้เป็นรองพื้นของ Cover Mark นะคะสี BO10 อ่ะ ต่อกันที่คอนซีลเลอร์ค่ะ ปกติอะไอจะใช้คอนซีลเลอร์แบบแค่บางจุดเนาะ แต่ว่าวันเนี้ยพูดเลยว่าจะป้ายคอนซีลเลอร์เยอะๆ เพราะว่ามันจะได้เป๊ะๆ ตื่นเต้นอะนี่เราไปที่ไหนนะ เราไปที่ไหนนะสวีท ใส่ชุดหนังไปพารากอนโอ้ยแม่เจ้าเอ้ยอุ้ยทำไงดีอะกลัวแล้วอะคือประเด็นคือกลัวสายตาประชาชนคือเราจะไม่ปกติสุดๆไปเลยอะค่ะทุกคนเออจริงๆเขาก็ไม่ได้บอกให้เราทำอย่างนี้นะไอแค่คิดว่าเขาชวนไปดูหนังแล้ว ก็เลยแต่งหน้าไปแบบลุคนี้เลยดีกว่าอ๋อซึ่งหนังเรื่องเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าคนที่เป็นผู้กำกับค่ะทุกคนเป็นเรื่องเดียวกับอวตารแล้วก็ไททานิกซึ่งอวตารน่ะทุกคนสีฟ้าทุกคนนึกออกปะคือเหมือนแบบมีช่วงนี้ทุกคนต้องแบบทำหน้าเป็นสีฟ้า คือถ้าเกิดว่าทุกคนอะอยู่ๆแต่งหน้าเป็น alita พูดเลยว่าไอ้นำเทรนด์เพราะว่าใครจะไปรู้นึกออกปะคือเจมส์คาเมรอนอะเขาเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตำนานหรอเป็นคนที่แบบเก่งเฟอร์อะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า alita จะยังไงแต่ตอนเนี้ยพาวิดารีบแต่งหน้าก่อนเดี๋ยวไปไม่ทันเดี๋ยวหนังฉายก่อนเด้อก็คือตอนเนี้ยซอกข้างจมูกของไออะก็คือไม่มีรอย คือทุกอย่างอะเนียนกริบไปหมดประหนึ่งว่าเราอะเป็นหุ่นยนต์ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลงแป้งด้วยเพราะว่าหุ่นยนต์นะไม่น่าฉ่ำวาวเหมือนเกาหลีนะจ๊ะหน้าน่าจะ matte matte อะวิลืมแต่หุ่นยนต์ก็น่าจะต้องมีสีแก้มเอาเป็นสีแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติกันแล้วกันแล้วก็จะทาแบบ ใช้เป็น Softness Peach Pudding Tint ค่ะ แต้มบางๆบางๆแค่นี้นะคะ ก็จะได้สี เรื่อยๆดูเป็นธรรมชาติ ดูแบบอุ้ยไม่ได้ปัดแก้มมา แก้มแดงเองอุ้ยแล้วก็จะเพิ่มความนัวเข้าไปนะคะ ด้วยสีแบบส้มอิดๆเพื่อให้มันดูแบบธรรมชาติดูแบบบ่มแดดเสร็จแล้วก็เอาพัฟที่มีรองพื้นเมื่อกี้มาปะทับไปแล้วก็ทาแป้งค่ะ อันนี้เราทาแป้งแบบทาแป้งจริงจังเลยเพราะว่าไม่อยากได้หน้าฉ่ำวาว เฮ้ย alita คิ้วบางมากฉันจะเขียนคิ้วยังไงให้บางได้เท่า alita คะ ในส่วนของตาก็คือ alita เนี่ยแต่งตาน้อยมาก ทาแค่เป็นสีแบบธรรมชาติธรรมชาติแล้วก็จะมีขนตา ซึ่งเดี๋ยวเราจะติดขนตาปลอมกัน แต่ว่าตาจะทาเป็นสีแบบบางๆเลยแทบจะไม่มีสีอะไรอะค่ะ ซึ่งสีที่ใช้นะคะก็เป็น palette ของ Happy Sunday ชื่อสี Bora Bora นะคะ ส่วนคิ้วอะใช้เป็นสี Coffee Table ค่ะ
อดใจรอกันอีกไม่นานนะคะ เดี๋ยวก็จะได้สอยกันแล้ว พูดเลยว่ามันเป็น palette ที่ทุกคนต้องอยากได้สีสวยมาก
ไลจมูกอะก็คือสีโบลาโบลาตอนเขียนคิ้วก็คือแบบแอบนะแบบกลัวเห็นแต่ว่าตอนนี้คิดว่าเดี๋ยวก็จะขายแหละกลัวไม่มีคนซื้อขออนุญาตให้ดูก็แล้วกันว่าเนี่ยเฉดสีสวยมากจริงไม่แอบละให้ดูตรงๆ เฮ้ย แต่นี่ขอแวะใช้ของพี่ด้วย ของพี่นุ่นนบลัก X กับมาริซาคิสนะคะ Beauty Passport นี่ จริงๆ สีเนี่ยก็คือได้เรื่องเลยนะอะ Sand Dune Sand Dune Sand Dune จะเข้มกว่าโบล่าโบล่านิดนึงอุ้ยมีความว่าเป็นทะเลทรายเหมือนกัน มีความว่าดูเป็นทรายเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวเติมประกายนิดนึงละกันด้วยสี Pink Field ประกายนิดนึง นิดนึง แล้วก็ขอบตาล่างนะคะ ใช้เป็นสีนี้ละกัน Eye Valley นี่นะคะ ช่วยพี่ขายของแบบหนึ่งก้อนเนี้ย Marisa X กับพี่นุ่นนบลักราคา 459 บาท มีขายที่ Eve and Boy นะคะ ขอแอบทำเกิน alita ได้ปะคือ alita แต่งหน้าเบามาก ยากเลยอะขอสีนี้นิดนึง นิดเดียว นิดเดียว จริงๆ alita ไม่ได้คัดเบ้า แต่ว่าทางเราหน้าหมวยเวอร์ เสร็จปุ๊บก็กรีดอายไลเนอร์แล้วก็ติดขนตาปลอมค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็กรีดอายไลเนอร์บางมากๆไอกรีดแค่ inner liner แล้วก็ติดขนตาขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีหางด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วอะเหมือนมันเป็นขนตาแบบธรรมชาติของ alita เขาแต่ไม่ใช่ขนตาธรรมชาติของทางเรานะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าค่ะ ขนตาล่างของเขาอะฟูมาก เพราะว่าเห็นในโปสเตอร์คือขนตาล่างแบบ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจปัดมาสคาร่าที่ขนตาล่างมากๆ จะใช้อีก palette หนึ่งถือยั่วๆก็แล้วกัน พูดเลยว่าอันเนี้ยให้ดูซะก่อนสิว่ามันมีความวิบวับวิบวับแบบนี้ ข้างในก็ไม่ต้องสืบว่ามันจะวิงแค่ไหน แต่ว่าวันนี้ไม่ใช้นะคะ เพราะว่าลุคอะ matte เลยไม่มีการวิง เรียบร้อยขนตาล่างมาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเพิ่มความฉ่ำให้กับใบหน้า เพราะตอนนี้หน้าแบบหน้าดู matte มากนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเติมความฉ่ำนิดนึง ใช้เป็นสีนี้นะคะ Highlight Highland อุ้ยไฮไลท์จริงอุ้ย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 ปากค่ะ ในส่วนของปากเป็นสีแบบสีธรรมชาติอะสีครีม KW ของ Charlotte Tilbury นะคะ เป็นสีนูดที่แบบ nude nude แต่ถ้าทาแค่นี้เลยอะก็คือจะป่วยไปนะคะ ก็จะเติมสีชมพูชมพูเข้ามานิดนึง ให้ดูมีความเป็นธรรมชาติ ใช้เป็นสีนี้นะคะ Give a Fig Lush Liquid Lip ของ Bobbi Brown สีนี้เป็นแบบธรรมชาติมาก แต่ต้องใช้นิดนึง นิดเดียว แต่ซีดไปหน่อยนะ ขอใช้นี้ละกัน Take a Layer นะคะ สี Diotima มาเติมแต้มแต้มอ่ะ มาถึงจุดสุดท้ายที่เป็นจุดที่สำคัญที่สุดของ tutorial ในการแต่งหน้านี้นะคะ ก็คือสีแดงใต้ตาของ alita ซึ่งมันคือเลือดแน่เลยค่ะทุกคน คือเหมือนประมาณว่าแบบเลือดจากการต่อสู้ อย่างเงี้ย ทีเนี้ยเราไม่ได้ถ่ายทำหนังใหญ่ ถ้าสมมติว่าเราปาดพลาดปุ๊บอะก็คือปาดเลย ก็คือลงผิวใหม่อะไรใหม่เลย ซึ่งอันเนี้ยความยากคือมันมีความว่ามีความเป็น texture อะค่ะทุกคน มีความเป็นแบบ texture อะแต่ว่าจังหวะเนี้ยอย่าว่าแต่ว่าปาดแล้วเป็นยังไงเลยค่ะ ตอนเนี้ยเลือกเฉดสีไม่ได้ คือเนี่ยไปหาเฉดแดงมาแบบทั่วราชอาณาจักรก็คือมันต้องแดงไหน แดงนี้หรือแดงนี้ แดงนี้ปะในกล้องอันนี้คือใช่มากเลยอะแต่เรื่องจริงคืออมม่วงๆ อันเนี้ยเนาะไอว่าเลือดอะมันต้องเข้มๆหน่อย ผสมแป๊บค่ะ เอาโทนแดงทุกเฉดนะคะ แดงอมม่วง แดงอมส้ม แดงอมแดงมาผสมรวมกัน ความจริงจังอยู่ที่ไหน
ความจริงจังอยู่ที่นี่นี่แหละค่ะ
ก็คือปาดปาดจบ อย่าไปเครียดไออย่าไปเครียด 3 4อุ้ยไม่เหมือน แย่แล้วมันใหญ่อะทุกคนทำไมนิ้ว alita เขาเล็กอะเอาใหม่1 2 3
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราจะมาลองแล้วพังตอนที่แบบแต่งหน้าเสร็จแล้วไม่ได้ปะ
ได้เหรอทำไมเขาทำแล้วสวยอะแค่ตาเราเล็กกว่าเขาตาเขาต้องโตๆจริงๆคือได้ละคือถ้าไม่ได้ก็ลบหน้าแล้วก็แต่งใหม่ไม่ทันละแต่ประเด็นก็คือเราจะไปเดินพารากอนด้วยเนี่ยค่ะทุกคนถือว่าเราตัดสินใจถูกที่เราไม่ใส่วิกเพราะถ้าเกิดยิ่งเราใส่วิกไปกันอีกอะก็คือ ไม่กล้าจริงๆอาเสร็จถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยก็ทางเราไม่แน่ใจว่ามันแบบปาดใหญ่ไปหรือเปล่าหรือว่าหน้าเราเล็กหรือว่าตาเราเล็กหรือว่าอะไรสักอย่างแต่ว่าพอมาอยู่ที่หน้าแล้วอะดูไม่พอดีไซส์เหมือน alita เขาเลยนะคะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอันเสร็จคือเหมือนประมาณว่าแบบเป็นแบบการแสดงสัญลักษณ์ว่าฉันเป็นแบบ Battle Angel นะคะก็นั่นแหละค่ะความไม่พร้อมตอนนี้ก็คือเราจะต้องพาร่างนี้ total look แบบนี้แล้วก็เมคอัพแบบนี้ไปเดินที่ Paragon ซึ่งก็ไม่มั่นใจเวอร์แต่ว่าก็มาถึงขั้นนี้แล้วค่ะทุกคนไม่แน่อาจจะมีคนแต่งตัวเป็น alita หลายคนก็ได้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศงานจะเป็นยังไงค่ะทุกคนคะทางเรายังไม่ได้ไปคุณสวีทผู้จัดการของทางเราข่มขู่บอกว่าให้ลองใส่วิกก่อนเพราะว่ามันอาจจะเหมือนเลยก็ได้คือแบบมันเป็นศาสตราจารย์สเนปอะคือมันผิดที่หน้าม้า หรือเราต้องไปตัดผมแม่ร้านตัดผมก่อนนะเฮ้ยทุกคนเราลองวิกสไตล์ใหม่เราเริ่มใส่แบบไม่เอามันมาตรงข้างหน้าคือเนี้ยคือผมไอเฮ้ยแบบนี้โอเคอะรู้สึกสวยอะได้อยู่ชิเล่นๆชิเล่นๆ คุยทุกคนคะก็คือณจุดๆเนี้ยเราตื่นเต้นแล้วอะนี่คือลานจอดรถพารากอนนะคะแล้วคือทางเราอะก็คือตื่นเต้นมากเลยอะแบบไม่รู้จะรับมือกับผู้คนยังไงอาจจะไม่ได้มีใครทำอะไรเราหรอกเราแบบไม่มั่นใจตอนนี้เรารู้สึกว่าตัวเองเหมือนชาวร็อกค่ะเพราะว่าใส่เสื้อเนี่ยก็คือเป็นชาวร็อกแล้วก็เนี่ยทุกอย่างอะชาวร็อกนี่ชาว love ชาวร็อกต้องไงต้องไง และนี่คือทางออกของคนฉลาดนะคะก็คือใส่แว่นตาดำปุ๊บเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสีแดงไม่ได้มีอยู่จริง ถึงโต๊ะลงทะเบียนแล้วค่ะทุกคนก็คือไม่ได้มีใครแต่งตัวเป็น alita เลย ไม่เหมือนงาน beauty blogger หรอที่เขาต้องแต่งตัวจัดเต็มกันนะคือแบบว่าทางเราอะเป็นมือใหม่ด้านการถูกเชิญมาดูหนังมากเวอร์ซึ่งเนี่ยเป็นรอบ premiere คือทางเรารู้สึกแบบรู้สึกเกรงๆทำตัวไม่ถูกซึ่งเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือได้บัตรมาละแต่ก็คือผู้ร่วมงานคนอื่นอยู่ที่ไหนและไม่ได้มีใครแต่งตัวเป็น alita เลยคือจริงๆแล้วอะแต่งหน้าเสร็จอยู่บ้านลบออกแล้วแต่งตัวเป็นปกติมาพารากอนก็ได้แต่ไม่เป็นไรถือว่าเราให้เกียรติ alita มากๆนี่ค่ะทุกคนเราได้บัตรมาแล้วนี่คือเราเป็นบุคคลกลุ่มแรกในประเทศไทยที่ดูหนังเรื่องนี้พร้อมหน้าแบบนี้ขำอะไรคะคุณสวีทมีคนขำมีคนจำได้คือทุกคนอ่ะคือไอจัดเต็มมากจริงไอพูดเลยอุ้ย เขาทักทายกันแล้ว คือตอนแรกอ่ะไอบอกว่าจะแต่งหน้าลุคนี้มาบอกว่ามันจะไม่แปลกหรอคะคุณไอนี่ก็แบบได้ค่ะตอนนี้ก็คือใส่แว่นแล้วกันเนาะ ไปดูหนังกันอย่างเงี้ยแหละไป เหมือนแปะ เบคอน
เหมือน
ก็คือนอกจากจะไม่มีคนแต่งตัวแบบ alita แล้วนั้น ผู้คนที่มาก็มักเป็นเพศชาย แล้วก็อาจจะไม่เข้าใจว่าอีนี่เป็นอะไร เฮ้ยแต่เขาจะคิดว่าเราแบบเป็นคนแสดงเป็น alita ก็ได้ปะ แต่ประเด็นอยากรู้มากเลยออกเสียงว่าแบบ alita หรือ alita
ก็อยู่ที่ว่าดูซาวแท็กหรือดูภาคไทย
<laughs> เดี๋ยวนะเพื่อให้เป็นการคุ้มค่าการแต่งตัว ขอ insert เต็มตัวหนึ่งทีค่ะ ตอนแรกอะไม่ได้มีใครมองนะมองตอนนี้แหละตอนที่หมุนตัว
ไปให้สุดทางค่ะ
โทษนะคะ
ขอคำก่อน
ไม่ได้คิดว่าจะเกิดเรื่องนี้แค่สะบัดบ๊อบให้ดูอะทำไมอะ วิกบ้าทำไมต้องกันซีนกันด้วยเราถอดเลยดีไหม
ได้ ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องถ่ายแล้ว เฮ้ยทุกคนดูจบแล้วจะบอกว่ามันสนุกมากสนุกมากจนแบบตอนนี้รู้สึกว่าต้องหยิบวิกขึ้นมาใส่อีกรอบอะทุกคนรู้สึกว่าต้องตัดผมสั้นต้องทำผมยุ่งด้วยคือเนี่ยไอไม่ขายวิกนี้ต่อแล้วคือวิกเนี่ย คือตอนแรกอะซีบอกว่าเนี่ยเป็นวันจันทร์แล้วคือเหมือนแบบไม่อยากทิ้งมือถือคือเพราะเนี่ยเป็นรอบ premiere คือเป็นแบบต้องฝากมือถือแบบไม่ได้มีจังหวะที่จะแบบว่าเผลอไปอย่างอื่นสนุกมากสนุกมากสนุกมากจริงๆอะคือใครนะคนที่ทำเจมส์คาเมรอนไม่ทำไม่ต้องเสียใจจริงๆสนุกมากคือเอาตรงๆพูดจริงๆคือไอ้อะมาดูแบบงงๆความงงคือแบบนี่เรามาดูเรื่องอะไรอะมันจะต้อง2 ชั่วโมงเลยเหรอมันแบบอะไรคือแบบมีคำถามมากมายเต็มหมดหุ่นยนต์สู้กันจะคืออะไรไม่เข้าใจเลยแต่พอมาดูอะเฮ้ยสนุกมากคือวันเนี้ยชุดเทใส่มาคือเหมาะสมมากเดี๋ยวจะใส่ใหม่ที่13คือวันเนี้ยทุกคนไม่มีใครเข้าใจไอ้แต่หลังจากวันเนี้ยทุกคนจะแบบเฮ้ยชุดเนี้ยคือดีมากทุกคนจะอยากเป็น alita สุดคือเขาชื่อ alita แต่ถ้าเสียงไทยก็คือ alita จริงๆแหละแต่ภาษาอังกฤษคือ alita ชื่อเล่นคืออาลีก็คือทุกคนต้องมาดูจริงๆคือสนุกมากคือไอ้อะจะไม่เล่าอะไรเด็ดขาดเพราะว่าทุกคนต้องมาดูเองแต่พูดเลยว่าโคตรสนุกเอาหน้าไอที่ใส่วิกทำวิกหลุดเป็นเหมือนกันเลยว่าเฮ้ยมันคุ้มจริงๆต้องมาดูช็อตนี้ก็คือแบบตอนแรกไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาเลือดมาป้ายหน้าจังหวะที่ดูอยู่รู้สึกแบบเฮ้ยแล้วคือแบบพูดแล้วจะร้องไห้ คือมันมีจังหวะที่แบบน้ำตาลื่นหลายรอบมากพี่คุยแต่ว่าเฮ้ยเพราะคอนแทคหรือเปล่าแต่คอนแทคเนี่ยก็เป็นคู่ที่ดีก็เลยคิดว่าแบบเราคงน้ำตาลื่นจริงๆคือจะพูดเลยว่าช็อตเนี้ย ก็คือพูดเลยว่าตอนแรกอะทุกคนแบบไม่เข้าใจไอซ์แต่ว่าตอนนี้ทุกคนอะมองมาก็ทำท่าเหมือนแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยมีป้ายแดงเหมือน alita พูดเลยตอนนี้มีแบบเห็นเลยอะว่ามีคนแบบอุ้ยเหมือนอยากถ่ายรูปด้วยไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะเรามาเป็น alita พูดเลยว่าไม่เสียแรงที่แบบว่าผสมลิปสติก200สีก็เอาเป็นว่าเราขอจบ vlog ไว้เพียงเท่านี้แล้วก็แล้วกันเพราะว่าเราได้บรรลุเป้าหมายแล้วกับการ Get Ready with me เป็น alita แล้วก็ได้มาดูหนังเรียบร้อยแล้วนะคะอะไรนะ
ฝากหนังให้ทุกคนไปดู
อ๋อโอเคทวิตบอกว่าให้ฝากหนังค่ะนี่ฉันฝากมา5 นาทีแล้วก็ ให้ทุกคนมาดูหนังแล้วกันนะคะมันสนุกมากจริงๆวันนี้ให้เราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ว่าแล้วก็จนจบเนี่ยยังไม่แน่ใจเลยว่า alita เนี่ยเป็นคนหรือเป็น CG คือแบบไม่รู้จริงๆอ่ะทุกคนแต่แบบสวยมากตาโตเป็นไข่ห่านปากนิดจมูกหน่อยโอ้ยสวย Battle Angel